พี่น้องยายสิมาอั่นพามาเก็บอันผักติ้วได้ผลงามงาม ผักผักติ้วไปซุปดอกผักติ้ว
เอาคือเป็นมืดๆมาเก็บผักติ้วจ้าพี่น้องยายหนิงกับยายหนูคือเก่าจ้า นี่ยายหนู
มาเด้อพี่น้องเอ้ยมาเก็บเอาผักติ้วเด้อแต่แม่นหลายขาวอาปากอยู่
ผักติ้วจ้า
แกงใส่เขียดน้อยเขียดเล็กเด้อ
แกงจะเขียดหน่อย
ต้มใส่ปูใส่ปลาต้มใส่ปลาพอไง
แกงก็ได้ซุปก็ได้จ้าพี่น้อง
กินก็ได้
เอามันคือน้ำเขา
ต้มใส่ปลาคอแต่ว่ามันอยากสูงแน่ยายเอาเลื่อยมาเลื่อยเอาน้ำจันนี่ ดอกงามงามผักติ้วก็สิบานในช่วงนี้ละจ้า ช่วงเดือนใดยาย
เดือนสามตัวนี่
บ่ นี่ดอก เอาเอาหูละบ่
เดือนสาม ผู้ใดเขาก็บ่มา
นี่ดอกผักติ้วงามงามจะมีรสชาติขมสมสม
สมแซ่บ
สมสมฝาดฝาดฝาดบ่ยาย
บ่ เอามาสิเดียวบ่เขา
เอากะเลีย สมสมนิดนิดเอาไปซุปแซ่บจ้า
โอ้ย โอ้ไปสองก็บ่มีหั่น
นี่เด้
ใส่ หูจังไหน หูจังไดสิไปหาไปตองมา ห้องกะตามึงช่วยกู
พี่น้องเคยกินบ่จ้า
อันนี้แค่มันคือขวยขี่อยู่บ่อีเปิ้น
ทางอีสานก็เคยกินอยู่ดอกเนาะ
แมน
มันขวยเบากูอยู่บ่
อีสานมีหลายจ้ะนี่
นี่
เอาเก็บบัดนี้ พี่พี่น้องงามคักจ้านี่
อืมทำไมแน่
งามเอาเก็บ ลูดบูด ลูดจังสิเลยจ้า
บ้างกะตาเฮานำ
ลูดเอา ต้มใส่ปลาคอกระแสบเด้อจ้านี่คอใหญ่นี่ เอายายใส่ถุง
แซ่บเด้
แต่ว่ามื้อแลงยายสิซุป ซุปใส่หยัง
ปลาทู ซุปใส่โคกอะ
ปลาทูยังอยู่ซุปใส่ปลาทูว่ะ เมนูซุปผักติ้ว
อุ้ย
เขาเจ้าเอาไปขายถุงละสิบพี่น้องอยู่ตลาดหลายหลายจ้ะดิช่วงนี้ผักติ้วมันบานเนาะคนก็ไปเก็บหาเก็บไปขาย
โอ้ยดึงไปแน่มันสิเสือบตาคอย ใส่
ดึงไว้ทางพุ่น
หลานก็พ่อหลาน หลานก็ย่านบ่ได้
เก็บก่อน
ผักหนูเก็บปากได้ได้เยอะค่ะ
ได้หลายพี่น้องเดี๋ยวเราจะไปซุปกันจ้าบัดที่นี่ ถ้ากินซุปผักติ้วเด้อพี่น้อง หลังจากเราเก็บมาแล้วพี่น้องเราก็มาต้มจ้าต้ม ต้มแล้วก็จังเอามาซุปเบิ่งพี่น้องอย่าเพิ่ง ต้มยายว่าต้มน้ำบ่เดือดมันบ่งามมันบ่ขาวงามจ้าบ่รู้จักเนาะเราบ่อยู่ก็เลยต้มถาเราบัดน้ำบ่เดือดบัดเอาใส่บัดนี้มันเลยออกมาเป็นสีนี่ล่ะพี่น้องกินได้คือเก่าน่ะเนาะจ้ายายเราสิต้มโอ้ยยายเราสิซุปใส่ปลาแห้งจ้าปลาแห้งตำมาแล้วพี่น้องปลาย่าง ปลาย่างจ้า ซุปใส่ปลาย่าง แซ่บๆ ซุปธรรมดาบ้านเฮานี่ล่ะพี่น้องบ่ได้ใส่หยังหลาย ซุปคือบักเขือ ซุปคือหน่อไม้นี่ล่ะจ้า ใส่ข้าวคั่ว หัวหอม พริกป่น ผงชูรส แค่นี้ล่ะจ้า ก็แซ่บแล้ว ตำได้ละเราก็ปรุงรสเลยเด้อจ้าพี่น้อง มักจั่งใดก็ปรุงไปเลยจ้า แซ่บแซ่บ แนวกินอีสานเฮ็ดง่าย ปรุงง่ายจ้า ของปรุงก็มีบ่หลายอย่าง ใส่แล้วบัด ซุปเสร็จละจ้าพี่น้อง หน้าตาเป็นแบบนี้ หน้าตาเป็นแบบนี้ละจ้า ซุปใส่ปลาแห้งปลาย่างจ้า มาพี่น้องมากินซุปผักติ้วนำกันเด้อจ้า พี่น้องเคยกินบ่ ขอบคุณทุกการรับชมเด้อจ้า ไว้พ้อกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า